เลย สนใจกดได้เลยช่วง นาทีทอง ขอบคุณคำสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วง flash sale นาทีทองวันนี้วันเดียวนะคะ รีบกดรีบตุนนะคะ สายออกกำลังกาย อยากได้ เอวเอส เราต้องลงทุนหน่อยค่ะ ถ้าเป็นจานหมุนตัวเดิมหน้าแคบเวลาเราเล่น การทรงตัวก็จะไม่ดีเท่าตัวนี้ สั่งตัวนี้ไปเลยคุ้มค่ะทุกคนใช้ได้ยาวๆนานๆไปเลยนะ ยิ่งบิดยิ่งได้ ยิ่งบิดยิ่งได้ ย่อลงเกร็งหน้าท้อง บิดอย่างนี้เราก็จะได้เอว คอดเอวกิ่ว เราจะมีเอว เป้าหมายอ้าวตอนนี้เอวอยู่ที่ เท่าไหร่เราตั้ง
ตัวนี้ก็เป็นสินค้าฮอตฮิต ที่สาวๆ กำลังเล่นอยู่นะคะทุกคนเป็นจานหมุนเป็นจานหมุนทวิตสร้าง เอวเอส ลดไขมันหน้าท้องสร้างร่องสิบเอ็ดก็ตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่แม่ค้าเล่นก็เริ่มจะเห็นรูปเห็นร่างแล้ว แต่อีก สองสาม วัน เราก็จะมี เครื่องออกกำลังกาย แบบใหม่ มานำเสนอนะคะแต่วันนี้ตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์สาวๆดีมากๆไม่ว่าจะเป็น เซลลูไลท์ไขมันต้นขาก็สลัดได้ด้วยตัวนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ เอล เอส เอวตันเอวหนา ตัวนี้ตอบโจทย์ดีมากเลยนะคะทุกคนตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ ก็อยากได้เอว เอสมากๆก็บิดแรงๆเลยนะคะทุกคนยิ่งบิดยิ่งได้เลยนะตัวนี้นะทุกคนนะ เป็นจานหมุนทวิตสร้าง เอล เอส ฐานของเขาก็จะมีความแข็งแรงสามารถรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเลยนะคะตอนนี้เขามีช่วงโปรค่ะทุกคนทุกคนกำลังต้องการเลยตัวนี้นี่เลยค่ะ บิดแรงๆเลย ใครที่เป็น ข้อเข่าเสื่อมก็สามารถเล่นได้นะคะเราก็ไม่ได้ใช้ข้อเข่าค่ะเราใช้ตัว ช่วงเอวแล้วก็ช่วง นี้บิด ไป บิดมาแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่เวียนหัวนะบางคนบอกว่าเวียนหัวไหมไม่เลยค่ะทุกคนบิดได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะทุกคน สนใจจิ้มได้เลยนะคะที่ตะกร้าหน้าช่องซ้ายมือเลย ตอนนี้เป็นช่วงโปร flash sale ค่ะทุกคนเป็นที่ต้องการของสาวๆมากเลยนะคะ เล่นวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีได้ยิ่งดีค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ จิ้มเลยที่ตะกร้านะคะทุกคน เราจะได้มีเอวเอสเอว บางไปด้วยกันนะ อยากได้ช่วง ขาก็เกร็งหน้าท้อง หมุนเลยค่ะทุกคนเอา หมุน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 ทำอย่างนี้เป็นประจำ เอวเอสแน่นอน